แล้วตอนนี้ในความรักเป็นไงมั่ง
ก็เป็นแบบ open relationship
อืม
เออ
เราตกลงกันยังไงตอนนั้น
ซุกซนไม่มีปัญหา
One night stand
กินเสร็จแล้วก็กลับ
One night stand ได้ทัน
ใช่ไม่มีห้ามมีเดทห้ามไปอยู่ด้วยกันห้ามไปกินข้าว ซึ่งเรื่องพวกนี้เรา ทำหมด
รู้สึกผิดไหมวะ
ใช่ พี่ถามแรงมากเลยนะ 5 4 3 2
เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลยเป็นการถ่ายทำรายการที่เหมือนแบบตื่นขึ้นมาแล้วจะพูดอะไรก็ได้วันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือเป็นน้องคนสนิทอีกคนนึงทำไมคนสนิทกูมีแต่กระเทยกูไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยจริงๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วนะคะมีความสามารถมากมายจนตอนนี้เนี่ยก้าวขาข้างนึงไปสู่วงการกีฬาแล้วด้วยนะว่าเป็นมือตบมือหนึ่งของนักแสดงนักกีฬากระเทยไทยขอเสียงปรบมือให้กับรัศมีแข
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย เบาๆสิคะ เจ็บ
เขายืนอยู่ข้างๆค่ะเขายังไม่ไปข้างหลังเลย
เอาเหรออ๋อ
เฮ้ยมาร์กหน้าเลยอ่ะ
ต้องมาหน้านิดนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวสวย
อ๋อโอเค
นี่ไม่เคยแต่งหน้าออกที่ไหนเลยนะ เนอะ
แล้วยังไงอยู่ดีจับพลัดจับผลูไปเข้าวงการกีฬาได้ไงเนี่ยเล่าให้ฟัง
เอาจริงๆอะหนูเป็นเด็กที่ได้คะแนนเต็มกีฬามาตลอด ซึ่งมันยากมากสำหรับเด็กสวีดิชแต่ว่าถามว่าทำไมหนูถึงได้
อ่า อืม
เพราะว่าหนูไปอยู่นู่นหนูต้องเรียนภาษาปีหนึ่งเต็มอะ
อืม
แล้วหนูไม่มีวิชาอื่นที่สามารถหนูระบายได้
อืมอืมอืม
ที่ได้ร่วมเข้าห้องอื่น มันก็จะมีภาระมีศิลปะกีฬาหนูก็เลยเล่นเต็มที่มันเป็นสิ่งเดียวที่หนูแบบพรั่งพรูออกมาได้ใช่แล้วด้วยยีนส์คุณพ่อเนาะคนเซเนกัลอย่างเงี้ยวิ่งก็เร็วอะไรก็เร็ว
อืม Express เคยไปคิดว่าวันหนึ่งจะแบบไปไทยลีกไหมเคยมีแบบในความฝันในครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมี
เคยฝันไงปกติก็จะซ้อมกับพี่ๆทีมชาติก็จะซ้อม7เสียงทุกวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปซ้อมกับน้องๆอยู่
อ่า อืมอืม
ทางผู้ใหญ่ก็ให้ไปแต่ว่าเดี๋ยวพอลีกเนี่ยหนูก็ได้เล่นละซีซั่นล่าสุดที่ผ่านมาเคยมีหลายคนถามนะว่าอยากเข้าทีมชาติไหมอยากเข้าทีมชาติเข้าอะเข้าได้แต่งานในวงการบันเทิงต้องทิ้งเลยทำอย่างหนึ่งมันต้องทำให้สุดอะ
อ่า อืม อืม มันเหมือนต้องเสียสละมีความเสียสละมันต้องเลือกอ่ะมันต้องเลือกทางใดทางหนึ่งไปเลยอ่ะเอาจะถอดมาร์กยัง
ใช่ อ่ะถอดแล้วค่ะ
<laughs> ให้นางถอดก่อนเอาทิชชู่เช็ดมาร์กนี่จริงๆมันต้องห้ามล้างหน้าไหม
ไม่ล้างพี่หญิงก็ตบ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 
อ๋อหรอมันไม่เป็นคราบหรอ
ตบตบเข้าไปเลย
พี่มาร์กทุกทีแล้วพี่ก็ล้างออกทุกทีนะ
อ๋อของหนูไม่เป็น
กลัวมันจะเวลาแต่งหน้าแล้วมันเป็นคราบแขกเขาบอกเขาไม่เคยแต่งหน้าโชว์ที่ไหนมาก่อนเลยนะจริงๆไม่ต้องแต่งก็ได้นะอันนี้ก็สวยแล้ว
ไม่เคย ไม่ผิวดีอยู่แล้วไง
ผิวดีอยู่แล
ผ้ิวเราดีอยู่แล้วเราจะไปแคร์อะไร
ว เขาดูแลผิวนะนี่ผิวตัวเตอเขาเนียนเนียนกว่าหญิงอีกนะเมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวคือผิวเขาเงาขึ้นมาเลยอะ
ไม่ได้ เพราะ เวลาผู้ชายจับไงผู้ชายจับมันจะต้องมี texture ที่เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ย่
ลื นๆนุ่ ม
เก๋ๆอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ในความรักเป็นไงมั่งความรักที่เป็นสามีจริงจัง
<laughs>
มีใบจดทะเบียนสมรสอย่างจริงจังเป็นยังไงบ้าง
กำลังจะถามพี่หญิงเลยว่าคนไหนแล้วเอาหมวดไหนเอาจริงๆอ่ะความรักกับโจนัสอ่ะตอนเนี้ยมันถึงขั้นที่ดีมากเลยเว้ยพี่หญิงดีจนแบบเรารู้สึกว่ามันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ เอ้า
คือหนูบอกตัวเองอ่ะพี่หญิงหนูทั้งงี่เง่าทั้งโวยคือมันผ่านอะไรมาเยอะอ่ะจนเรารู้สึกว่าคนเราบอกบางทีก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แขสำหรับความรักแขกับโจนัสคือมันเต็มละ
อ่า อ่า มันปริ่มแล้วใช่ไหม
พอมันปิ่มแล้วเราไม่อยากไปกระแทกมันให้น้ำมันแบบกระเพื่อม
อ่า อ่า
หรือว่าอะไรอีกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันโอเคของมันอยู่แล้ว
แล้วคือยังไงมันเป็นความสัมพันธ์แบบคบกันกี่ปีนะ
ทั้งหมด17ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็เป็นแฟนคนแรกของเรา
อืม อืม
เราไม่เคยมีแฟนแล้วอย่างที่บอกพอเรามีแฟนคนแรกมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆทั้งงี่เง่าทั้งทุกอย่างทั้งใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูยังเด็กด้วยตอนเป็นแฟนกับเขา
อืม อืมอืม
จนกระทั่งหนูแบบเริ่มเข้าใจในเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คบกันมาก็เป็นแบบ
อืม
open relationship
อืมแล้วตกลงกันยังไงตอนนั้น
คือ open relationship สำหรับคนไทยอาจจะงงแล้วมันอาจจะฟังดูเฮ้ยมันจริงเหรอแต่จริงคู่ชายหญิงก็มีนะ
อืม
ที่เขาคบกันแบบ open relationship ก็คือมันแล้วแต่ข้อตกลง
อืม
กันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของแขตกลงไว้ยังไง
พอแขกก็คือ ซุกซนไม่มีปัญหาไม่ว่า
ไปมีใครก็ได้
ใช่แต่จริงๆแล้วห้ามไปเดท
one night stand
กินเสร็จแล้วก็สั่ง
one night stand ได้
ใช่ไม่มีปัญหา
ห้ามมีเดทห้ามมีความสัมพันธ์
ห้ามมีเดทห้ามไปอยู่ด้วยกันห้ามไปกินข้าวซึ่งเรื่องพวกนี้เรา
อะไรที่ห้าม
ไม่ทำอยู่นะอะไรที่ห้าม
ก็คือ
ทำหมด <laughs> ไม่มีพี่หญิง
มีไม่มี
เราก็เป็นรัศมีแขเราก็ต้องระมัดระวังไงเราก็แต่งงานแล้ว
อ่า อ่าแต่ก็มี
รบกวนทำหน้าเชื่อด้วยค่ะ
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อค่ะเพราะว่าเวลาไปเที่ยวด้วยกันก็คือไม่เชื่อค่ะ
<laughs> เป็นคนเรียบร้อยสุดนะในกลุ่ม
โอ๊ยลองจากอีแบงก์ก็มึงละค่ะ
ว้ายไม่จริง
และแอบถามนิดนึงได้ไหมด้วยความที่เราเป็น open relationship อะเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเรามีอีกคนนึงอยู่แล้วแบบเวลาที่เราเริ่มมีความรู้สึกกิ้วก้าวกับอีกคนนึงอะรู้สึกผิดไหมวะ
พี่ถามแรงมากเลยนะ <laughs>
<laughs> อยากรู้ไง
เหมือนเอาฉันมาแกงอ่ะ
ไม่ คือแบบอยากรู้
พี่คิดว่ากมลสันดานแบบหนูเนี่ย
<laughs>
<laughs> จะรู้สึกยังไง
คือมันก็คงเป็นเรื่องที่ตกลงกันแล้วมั้ง
มันก็ต้องมองในหลายๆมุมอยู่บางใครเราก็รู้จัก อะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่รู้จัก
ใช่ความรู้สึกของคนที่เราจะไปคุยด้วยล่ะว่าเขาจะรู้สึกยังไงว่าเราแบบ
อืม
เฮ้ยคุณมีแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมา
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคิดถึงหลายๆอย่างด้วย
อ่าอ่า
ถ้าอยากได้จริงๆก็อาจจะต้องแบบเป็นคนเรียบร้อยนิดนึงก็คือแบบบริสุทธิ์ใจนะ
อืม อ่า อ่า
รู้ว่ามันไม่ผิดแต่มัน
อ่า
อาจจะห้ามไม่ได้
อ่า
เพราะว่าคุณดึงดูดเกินอะไรเงี้ย
อ่า
เราไม่ผิดนะแต่ผิดที่เธอ
แล้วมีไหมเคสที่แบบคุยกันไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าเราไปทะเลาะกับคนแรก
ไม่มี
เก็บเงียบ
แต่มันชอบมีอย่างนี้
ปิดเงียบ
กูแต่งงานทำไมเนี่ยกูโดนมันหลอกแต่งงานหรือเปล่า นี่คือความคิดเลยพี่หญิง
หรอ
ตอนยังไม่มีชื่อเสียงมันไม่อยากแต่งพอมามีนั่นไงอีแขมึงโง่มึงโดนมันล็อกแล้วจริงๆอย่างนั้นเลยเนี่ยเสียงจริง feel แบบเสียรู้ผัว แบบเนี่ยโง่มากไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องแบกแหวนเนี่ยใส่หนักมาก
เอาจริงนะฝรั่งอ่ะโดยเฉพาะคู่ LGBTQ เนอะถ้ามีการตกลงกันแล้วอ่ะเขาก็จะรู้คือเพื่อนพี่อ่ะแต่งงานมา14ปีเหมือนกันอยู่ LA ก็เป็นความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกันแต่งงานแล้วแต่ว่าก็ open relationship มันเป็นเรื่องปกติของชาวต่างชาติเพียงแต่ว่าเขาก็จะมี limit ว่าเฮ้ยอย่าให้มันเกินเส้นนะคำว่าเกินเส้นก็คืออาจจะมาทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เราอ่ะที่แต่งงานกันมีปัญหาคือถ้ามันไม่มีปัญหาไม่เอาเรื่องเข้ามาในบ้านอ่ะมันก็จบถูกไหมความสัมพันธ์แบบนี้มันก็มีก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ว่าความยากคือเราจะ control ยังไงวะให้มันไม่เข้ามามีปัญหาได้วะ
แต่ว่าสิ่งแรกที่เรา control เลยก็คือก็อย่างที่บอกแหละเราแต่งงานแล้วนะ ก็คือบอกเวลาคุยกับใครอ่ะก็รู้อ่ะก็บอกอ๋อแต่งงานแล้วใช่ครับแต่ว่าเรื่องนี้โอเคเนี่ยแหละมันเป็นการที่มันเหมือนก็คือเหมือนเรามีสติอ่ะพี่หญิงก็เรารู้เราแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายว่าเฮ้ยเราไปจีบคนนั้นแล้วทุกคนจะต้องโอเคกับเราต้องคนต้องอยู่ในสถานะนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่โอเคเราก็ไม่โอเคก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เสียเงินไหมเสียเงิน
ไม่มีขนาดเพื่อนมาทักอ่ะ ว่าแบบเนี่ยเอาเงินไปเปย์ผู้ชายเปล่าเอาเงินไปเปย์ผู้ชายเสียใจ บอกเพื่อนอย่าพูดอย่างนี้นะเพราะผู้ชายที่เปย์ที่สุดนะคือโจนัสอยากมาเมืองไทยเหรออยากนั่ง BC เหรอหนูจ่ายหมด อยากอยู่โรงแรมนั้นอยากอยู่โรงแรมหนูเป็นคนจัดการค่าใช้จ่ายทุกอย่างหนูแม่เขาเสียเลย วันเกิดแม่เขาเนี่ยเราบินไปโอ้โหค่าตั๋วทั้งเท่าไหร่ไปอยู่3 วันเราแบบอันนี้หมดคนเราอ่ะพี่พอมันรักมากมันจะรู้ว่า หน้าที่เราคืออะไร แล้วมันทำด้วยความเต็มใจแล้วมันไม่เหนื่อย พี่หญิงมันรู้สึกว่ามันอยากทำอยู่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่รักไม่อยากทำหรอกพี่
มันเหมือนแขแบ่งสมองดีเหมือนกันเนี่ยเหมือนใน part หนึ่งอ่ะเราก็ทำหน้าที่สามีภรรยาได้ดีแบบไม่บกพร่องแต่ใน part มึงเราก็รู้ว่าเราสนุกได้แค่ไหน
ใช่
มันก็เป็นคนที่แบ่ง part ต่างๆของตัวเองได้ดี
เพราะฉะนั้นทุกคนบอกเลยว่าอย่ามาเล่นกับไฟไฟมันจะไหม้หมอนไฟมันจะไหม้หมอน
ชอบมากอ่ะวันนี้ขอบคุณมากอุตส่าห์มีเวลามาหาพี่
จบแล้วเหรอ
จบแล้วบอกแล้วคุยกันอย่างนี้จอยๆนี่ดีใจที่ตื่นมานะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่านเมื่อวานอ่าน status นางเกิดเรื่องอะไรคะ 2-3 วันนี้
ไปตีท้ายครัวผู้จัดการบอกว่าตีท้ายครัวค่ะก็ไม่ได้เช็คอะไรเลยก็คิดว่าตีท้ายครัว
เขามาบ้านจัดบ้าน
จัดบ้านเก็บบ้านตั้งแต่8
เรียบร้อยเก็บบ้าน
โมงล้างขี้นกล้างระเบียงทุกอย่างแล้วล้างขี้นกอ่ะนกมันไปทำรังอยู่ข้างบนไปฉีดน้ำทำไมขี้มันไหลไม่หยุดทำไมเป็นขี้นกออกมาก็เลยเอาไม้ไปเขี่ยลูกนกตกมา2 ตัวอีตัวแรกปีกหักตายไปละตัวที่2เอาแม่บ้านมาเลี้ยงก็ทำยังไงตายหาพ่อแม่จะหาจะไปวิ่งไปเอาต้นกะเพราในกระถางข้างล่างขึ้นมาแล้วก็ไปเด็ดหยิบหญ้า เอามาวางไว้เผื่อแม่มันจะกลับมาอันนั้นเขาก็เป็นพ่อแม่ที่ดีเขาไม่กลับมาเลย เขาไม่กลับมาแล้วตายไปตัวหนึ่งกูเสียใจ ตายแล้วฉันเป็นคนบาปคนอะไรหรือเปล่าก็เลยอีกตัวหนึ่งก็เลยให้แม่บ้านเลี้ยง
ทำบุญ อโหสิกรรมให้เขาเขามีเวลามันในโลกแค่นี้
ใช่ก็เลยให้แม่บ้านเลี้ยงเดี๋ยวเอาข้าว
แต่เมื่อวานวันพระใหญ่เลยนะไปทำบุญซะไปทำบุญซะ
พี่หญิง ใช่ ต้องไปทำบุญให้นกตัวนั้นแหละแล้วก็อีพวกนกมึงหยุดมาขี้ในบ้านกูด้วยค่ะบ้านกูซื้อมาอยู่ไม่ได้ให้พวกมึงมานั่งแล้วขี้กูไม่ได้มีคนล้างระเบียงอีดอกปัญหาโลกแตกอีนกพิราบหาพวกเนี้ย
เออ เออเออเออ
ตอนแรกอยากวางยามากเลยนะคันไม้คันมือมาก
แต่ว่า แต่ว่าเราทำบุญเราต้องทำ
ไม่รู้จะหยุดยังไง
เออ
จะเอางูไปปล่อยนกไม่ตายค่ะกูตายก่อน กูตกระเบียงตายก่อนเพราะกูตกใจเพราะเป็นคนกลัวงู
เราต้องคิดว่าบ้านเราอ่ะมันเพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากรเขาเลยมาอาศัย
บ้านข้างๆก็พร้อมจ้ะลูกจ๋า เพียงแค่พี่ไม่ได้ออกมาระเบียงเฉยๆหรอกลูก ก็เดี๋ยวไปหาต่อไปใครมีวิธีอะไรก็แนะนำอยู่ด้วย
แนะนำมาได้วันนี้ขอบคุณแขกมากๆนะคะ
ขอบคุณมากพี่หญิงขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกัน